นายหน้า TikTok ที่อยากทำคลิปแบบไม่ต้องเสียเวลาคิดเอง วันนี้มีไอเดียมาฝาก ก่อนที่เราจะทำคลิปเราต้องรู้จักวางแผนการถ่ายทำหรือที่เรียกว่า Story Board เพื่อให้เรามีแนวคิดว่าแต่ละฉากเนี่ยจะถ่ายทำอะไร มีบทพูดแล้วก็ใส่ข้อความอะไรที่ขั้นตอนไหน ซึ่งถ้าใครคิดไม่ออกนะคะ ว่าจะเขียน Story Board อะไรยังไงนะคะ เราสามารถเข้าไปดูตัวอย่างได้ที่เว็บ kalodata ไปที่เว็บ kalodata ไปที่เมนูวิดีโอ and โฆษณาค่ะ เลือกคลิปวิดีโอที่ตรงกับสินค้าที่เราต้องการที่จะขายนะคะ กด เอ ไอ ผู้ช่วยสร้างสคริปต์ ดาวน์โหลดสคริปต์ เลือกดู Story Board ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Story Board นะคะ ซึ่งจะมีขั้นตอนทั้งหมดเลยนะคะ ว่าในการถ่ายทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ย เราจะมีการเปิดเรื่องนะคะ รวมถึงการแสดงข้อมูลผลิตภัณฑ์ แสดงจุดขายของผลิตภัณฑ์ คือเขาจะเขียนเป็นขั้นเป็นตอนมาให้เราหมดเลยนะคะ ว่าต้องถ่ายทำลักษณะไหน ซูมภาพระยะใกล้ระยะไกลปิดท้ายคลิปเป็นยังไง ซึ่งเราสามารถเอา Story Board เนี้ยไปดูเป็นแนวทางได้นะคะ เพื่อลดระยะเวลาในการที่เราจะคิดคอนเทนต์ เว็บไซต์ kalodata มีอีกหลายฟังก์ชันเลย เหมาะกับทั้งร้านค้าและทั้งนายหน้านะคะ ใช้งานได้ฟรี เจ็ด วัน ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะคะ แบบพรีเมียมเลย ใส่โค้ด เจ ดับเบิลยู อี ดี นะคะ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ